สุขสบายดีพี่น้องป้องไปสุภูสุคนครับมื้อนี้เสี่ยงโจกลับมาแล้วครับหลังจากที่ห่างหายกันไปนานพอสมควรครับพี่น้อง มื้อนี้ครับเสี่ยงโจมาทำตามคำมั่นสัญญานะครับ ว่าสิมาเก็บหมากเกาลัดกับพี่น้องครับ ตอนนี้หมากเกาลัดก็ถึงฤดูกาลเก็บเกี่ยวแล้วนะครับแต่ว่า เสี่ยงโจมีเสื้อร์ไผ่ครับ มื้อนี้เสี่ยงโจบ่ได้มาผู้เดียวครับเสี่ยงโจมีบ่าววุฒิสายล่ำมาครับ อ่ะเปิดโตเลยครับบ่าววุฒิสายล่ำครับ
สวัสดีพี่น้องป้องไปสุขูสุขคนครับเบาสายลำคือเก่านะครับ ผมมากับ
ครับผม
เจียงจูครับมื้อนี้มากันสองคนนี่แหละครับ
หลังจาก ถูกต้องครับ
เกาลัดมันยังสีได้หลายครับ
โอ้แต่ว่าระหว่างทางเขาก็เก็บมาได้หลายเติบแล้วครับ หน่วยน้อยหน่วยใหญ่แน่ปนกันนะครับเอาเบาๆหลายใหญ่ห้างครับพี่น้อง
พ่อใดอยู่ครับมื้อนี้
เฮาไปเก็บหมากเกาลัดกันเลยครับเพราะว่าตอนนี้เฮาอยู่เดินเกาลัดนี่แหละครับพี่น้องครับ นี่แหละครับพี่น้องผมเอามาให้เบิ่งครับอันนี้คือ หน่วยอ่อนนะครับแต่ว่ามันบ่สมบูรณ์แล้วนะครับ ลักษณะครับถ้ามันน้อยๆอยู่มันสีสีเขียวครับมันสิบ่แตกนะครับเพราะว่าพอมันแก่แล้วนะครับมันสิแตกออกมานะครับเฮาก็สิแงะเอาด้านในมันนี่แหละครับพี่น้องครับ นี่ครับ อันที่แงะออกมาแล้วครับ ลักษณะสิเป็นจังซี่ครับผม โอ้น่ะบาวุธได้แล้ว
นี่จะเป่งๆนะครับนี่
หลายขนาด
เอายากเอายาก
โอ้
เบิ่งดูเลยพี่น้องเพีย
สุดยอด
โอ้ แต่เป่งๆนั่นเลยครับ
อืม
ยังว่าเอายากขนาดเลย
นี่ครับพี่น้องมีแต่หน่วยใหญ่ๆครับโอ้ยสะอ่อนหลายเนาะ
เป่งๆนั่นเลยครับ
สั่งบ่เกิดอยู่หลังบ้านบ่าวเพชรบูรณ์น้ำเนาะตากล้องก็ได้
ครับผมครับโอ้ขันเกิดจุบันเพชรบูรณ์นี่ รวยครับพี่น้อง
ยังว่าแดนเซฟตี้ไม่เหยียบเอาเหยียบเอาเนาะ
ไปว่าเอาไล่เดี๋ยวครับเอาเต็มกระป๋องนี่เท่ากับพ่อครับ
โอ้โหจำนี่ก็ถือว่าหลายแล้วแต่ว่าเก็บแป๊บเดียวละเต็มนี่คิดว่า โอ้ มันน้ำครับมัน โอ้ยอันนี้หน่วยบ่ใหญ่ปานใดครับพี่น้อง แต่ว่าก็ แซ่บคือกันนั่นแหละ เอ้า มาวุฒิสายลำ
ไปทางไหนเฮาไป
ไปพูดแล้วไปเรื่อยๆครับคือรถไถโอ่งนี่แหละครับ
เดี๋ยวไปหาต้นไม้ครับต้นนี้มันหน่อย
วันนี้มันหน่วยน้อยครับ
หน่อยหน่อย หน่อยดิบครับ
โอ้ลูกโทนลูกโดด สุดยอดเลยหน่วยนี่
ไอ้ว่าเก็บมากองกองกองเรามาแกะซอยกันเที่ยวเดียวว่าเก็บ
โอ้ เอาจากข้างในเนาะเงินมาออกหมองเดียวรถ ต้นนี้หน่วยบ่ใหญ่ปานใดครับพี่น้องมันก็พอได้กินอยู่ดอกส่ำนี้ก็ได้
บ่ใครก็ขัวในบักขามอยู่บ่ฮะ
เพิ่งโดน
มันก็คนละรสชาติเนี่ยจังไดก็บ่ลืมขวดให้อีขามอยู่บ้านดอก โอ้หน่วยนึงเต็มๆ
Two thousand years later.
อ่ะนี่แหละครับหลังจากที่เขาเก็บกันมาพอชั่วโมงไปฮึ
บ่ถึงบ่ถึง
บ่ถึงนะครับ
ประมาณยี่สิบนาทีครับมันหลายแห้ง
อืมมันหลายแต่ว่ายุ่งยุ่งกะหลายน้ำกะหลายครับพี่น้องเอาเป็นว่าเก็บให้พี่ให้น้องได้เบิ่งซ้ำนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับเดี๋ยว
น้ำก็ไหลเอื้อน
หลังกล้องก็สิไปเก็บกันต่ออีกจากชั่วโมงหนึงนะครับ จังไหนก็อย่าลืมนะครับติดตามนะครับช่องเซียงโจโปรดักชั่นนะครับสิมีคอนเทนต์เนื้อหาสาระสิดีแน่บ่ดีแน่จังไหนก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมครับติดตามนะครับศิลปินน้องใหม่จากค่ายเซียงโจบันเทิงศิลป์นะครับ ผลงานเพลง cover เพลงหยังก่อนครับนี่
นกคุม
โอ้ยนกเจ้า
โอ้นกจอลืมครับ
นกเจ้าครับของไอเก่งสยามขออนุญาตนะครับนำมา cover เอาเพราะว่านัวหัวมวนเพราะมวนมวนนี่แหละครับบ่ได้มา ยังจริงจังดอกเนาะนะครับ
แม่น
เอาเอาเป็นว่ามื้อนี้นะครับก็ ขอปิดรายการณตรงนี้ได้ก็แล้วกันนะครับจังใดก็ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
ไปเฮาเก็บต่อ
ไปเฮา